สวัสดีครับ พบกับ FanFirst Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ FanFirst Channel มีข่าวดีๆ อีกข่าวหนึ่งมาบอกพี่น้องประชาชนคนไทยของเรา ในช่วงที่กำลังได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเอง วันนี้ขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยกลางของเรานะครับ เพราะว่าเมื่อคลิปที่แล้วนะครับที่เฟิร์สเองได้บอกกล่าวข่าวเกี่ยวกับการรับเงินคืนจากการประกันมิเตอร์ไฟฟ้า หลายๆคนก็ทักเข้ามาว่าฟังไม่รู้เรื่องน่าจะมีซับไตเติลภาษาไทยขึ้นมาบ้าง แต่บังเอิญพูดเป็นภาษาอีสานเนาะถ้าเกิดต้องมีซับไตเติลนี่ก็โอ้โหเหนื่อยสำหรับคนทำคลิปเลยครับ ดังนั้นเอางี้แล้วกัน เดี๋ยววันนี้นะครับคลิปนี้จะขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยเลยเนาะจะได้เข้าใจกันทุกคนทุกภาคพร้อมๆกันนะครับ จากสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการกระทบแรงงานลูกจ้างชั่วคราว และอีกหลายๆคนที่ไม่สามารถทำงานได้เป็นปกติในช่วงของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ช่วงนี้ทางรัฐบาลเองก็มีมาตรการออกมาเยียวยาเป็นระยะระยะ และอีกหนึ่งโครงการที่ตอนนี้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจะมีโอกาสได้รับจากรัฐบาลที่จะอัดฉีดเงินเยียวยาให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ โครงการนี้คือโครงการอะไร เดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ มาตรการนี้ก็คือมาตรการการเยียวยา ห้าพัน บาทให้กับแรงงานลูกจ้างชั่วคราว และประชาชนที่ประกอบอาชีพอิสระนั่นเอง สามารถที่จะลงทะเบียนนะครับเพื่อขอรับการเยียวยาเงินในครั้งนี้ได้ การลงทะเบียนจะสามารถทำได้อยู่ สอง ทางด้วยกันนะครับ ทางแรกนั่นก็คือการไปติดต่อกับธนาคารของรัฐ ซึ่งจะเปิดให้กับประชาชนได้รับการเยียวยาจากมาตรการนี้ นั่นก็คือ หนึ่ง ธนาคารออมสิน สอง ธนาคารธกส และ สาม ธนาคารกรุงไทย แต่ช่องทางนี้เป็นช่องทางที่ไม่แนะนำให้ไปทำ เพราะว่าด้วยมาตรการการกักกัน ด้วยมาตรการการที่เราต้องมีระยะห่างทางสังคม หรือว่า social distancing นะครับ ดังนั้นมาตรการนี้ไม่เหมาะอย่างยิ่งที่จะพาตัวเองไปอยู่ในคนหมู่มากที่ธนาคาร ดังนั้นวิธีการนี้จึงไม่แนะนำ แต่วิธีการที่สองที่จะแนะนำเป็นอย่างยิ่ง และรัฐบาลก็แนะนำให้ทำวิธีนี้ก็คือ วิธีที่สอง การลงทะเบียนทางออนไลน์ ซึ่งจะเป็นวิธีที่สะดวกและง่ายที่สุด เราสามารถทำได้เองที่บ้านเรานะครับ เราสามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เขียนเป็นภาษาไทยเลยนะครับสำหรับคำว่าเราไม่ทิ้งกัน ไม่ต้องวรรคนะครับ พิมพ์ติดกันเลย เข้าไปในเว็บไซต์เข้ายังไง ดับเบิลยู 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 คืออะไร ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมีโทรศัพท์ ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนนะครับ ก็คือโทรศัพท์ที่เราสามารถเลื่อนจอได้นะครับ สามารถที่จะ ทำต่างๆบนหน้าจอเราได้ อันนี้เรียกว่าโทรศัพท์สมาร์ทโฟน และนอกจากจะมีโทรศัพท์แล้ว เราจำเป็นต้องมีอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์ด้วยนะครับ จะผ่านการเติมเงินหรือผ่านรายเดือนก็แล้วแต่ ถ้าเรามีพร้อมทั้งสมาร์ทโฟน มีพร้อมทั้งเน็ตแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Google Google เป็นยังไงอาสัญลักษณ์เป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างในการลงทะเบียน มาดูกันเลยครับ หนึ่ง ให้เราเตรียมบัตรประชาชนนะครับ เพราะเราต้องกรอกเลข สิบสาม ตัวจำเป็นต้องกรอกในฐานข้อมูลของเขานะครับ และ สอง เตรียมข้อมูลส่วนบุคคลของเราเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด ไม่ว่าจะเป็นบ้านเลขที่อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเราใส่ลงไปในฐานข้อมูลนะครับ เพื่อที่เขาจะได้ตรวจสอบ และ สาม ข้อมูลนายจ้างคืออะไรนะครับ ข้อมูลนายจ้างก็คือสถานประกอบการสถานทำงานเราที่ทำงานเราร้านทำงานเราชื่ออะไร เราก็ใส่ไปนะครับ ประกอบกิจการเกี่ยวกับอะไร พอเรากรอกทั้งสามเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชน ข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลนายจ้าง ก็ถือว่าเป็นการเสร็จในการให้หลักฐานของเรา พอเราลงทะเบียนเสร็จนะครับ เราก็เตรียมรับเงินเยียวยาจากมาตรการนี้ได้เลย การรับเงินเยียวยาคืนรัฐบาลจะคืนให้เรานะครับ ห้าพัน บาท เป็นเวลาทั้งหมด สาม เดือนนะครับ ตรวจสอบข้อมูลเราเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว ก็เตรียมจ่ายเงินเยียวยาให้กับเราผ่าน สอง ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชน สิบสาม ตัวของเราเอง และช่องทางที่สอง ผ่านระบบธนาคารออนไลน์ของเราเอง ดังนั้นเราสามารถที่จะเลือกรับว่าเราจะรับช่องทางแรกหรือช่องทางที่สอง ตามที่เราสะดวกได้เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นการรับเงินเยียวยาจากรัฐบาลนะครับ เกี่ยวกับมาตรการการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสนั่นเองนะครับ คุณสมบัตินี้ใครบ้างจะมีโอกาสได้รับแน่นอนครับ แรงงานลูกจ้างชั่วคราว และคนที่ประกอบอาชีพอิสระที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม มีโอกาสที่จะลงทะเบียนได้เหมือนกันหมดนะครับ แต่อย่าเพิ่งลงทะเบียนวันนี้นะครับ เขาจะเปิดให้ลงทะเบียนพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมหลักฐานไว้ให้พร้อม เอาละครับ สำหรับวันนี้ FanFirst เองก็เอาข่าวดีๆมาบอกกล่าวพวกเราทุกๆคน และขอให้มีแต่ความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วเราจะเจอกันในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ FanFirst ลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย